ทักทายครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 20 มิถุนา 2567 วันนี้ก็น่าจะถึงรอบมาใส่ปุ๋ยปาล์มเลยแล้วนะครับนะ ใส่ปุ๋ยปาล์มเล็ก ปาล์มอายุประมาณ 1 ปี 1 เดือน หลังจากปลูกนะครับนะ นับอายุกัน ก็รอบนี้ ส่วนของผมนะครับ ส่วนมากผมจะใช้ปุ๋ยบริษัทหนึ่งครับ เป็นปุ๋ยเม็ดสีฟ้า ปุ๋ยคอมพาวด์ <coughs> ซึ่งสูตรที่ผมใช้ ผมใช้สูตรรอบนี้นะครับ รอบนี้ก็รอบที่แล้ว รอบที่ผ่านมารอบนึง ก็ประมาณปลายเดือนเมษา ก็ประมาณนั้น นี่มิถุนา ก็แค่ปลายเดือนเลยแล้วก็ใช้สูตรนี้นะครับนะ 21 74 เพื่อนๆ ก็น่าจะนึกได้นะครับนะ ว่ายี่ห้ออะไร ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับนะ 21 74 กับเม็ดสีฟ้า ก็รอบนี้ผมจะใส่ปุ๋ยประมาณต้นละครึ่งกิโลกรัมครับ <coughs> เป็นสูตร 21 74 ถ้าคิดคร่าวๆ ก็ได้เนื้อปุ๋ยในไนโตรเจนก็ประมาณ 110 กรัมต่อรอบนะครับนะ ครับ ต่อรอบ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้แล ว่าแนวทางการโรยปุ๋ย การหว่านปุ๋ยของผมนี่ มันที่เหมือนหรือว่ามันที่แตกต่างกับแนวทางการโรยปุ๋ยของเพื่อนๆ หรือไม่ ครับ แลนะครับนะ ถ้าว่าเหมือนหรือมีข้อแนะนำหรือข้อสงสัยหรืออะไรก็ถามๆ กันมาได้ครับ หากผมรู้ผมจะให้คำตอบกับเพื่อนๆ ครับ หว่านในถั่วเลย หว่านโปรยๆ ซัดไปเลยครับ ไม่ต้องห่วง ปาล์มจะได้กินเอง โรย โรยไปเลยครับ ปุ๋ยไม่ต้องกลัวว่าปุ๋ยที่หมด หมดก็เสริมให้แล้วครับ หมดก็เสริมให้แล้ว นี่ วันนี้เห็นว่าสภาพดินมันชุ่มๆ น้ำ ฝนมันเพิ่งตกให้หรอกว่า กับเช้านี้อีกนะครับ ไปกรีดยางแล้ว กับฝนพาไปเสีย หลบมาใส่ปุ๋ยปาล์มแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับนะ โรยสาดในถั่วประมาณครึ่งทางใบของปาล์ม รัศมีครับ ลานะครับนะ แลสภาพมือครับ เม็ดสีฟ้าจริงๆ ครับ ปุ๋ยติดมาถึงมือเลย